สารักษาดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์ นายกองเอกเสรี ศรีหะไตร ด้วยกองร้อยอาสารักษาดินแดนเมืองบุรีรัมย์ที่ 3 ได้ดำเนินการฝึกอบรม สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทสำรอง โดยรับสมัครจากข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมจำนวนสิ้น 1,067 นาย โดยแบ่งการฝึกอบรมเป็น 5 รุ่น รุ่นละ 200 คนเศษ ฝึกอบรมรุ่นละ 5 วัน โดยใช้กองร้อย อาสารักษาดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นสถานที่ฝึกอบรม วิทยากรฝึกภาคปฏิบัติในสนามและฝึกยิงปืน เป็นเจ้าที่ทหารจากจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ ขอรับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานอัยการจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด โรงพยาบาลบุรีรัมย์ และส่วนราชการในพื้นที่ ให้ความรู้ด้านวิชาการ สำหรับงบประมาณ การฝึกอบรมได้บูรณาการงบประมาณ จากเงินอุดหนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบปกติของอำเภอ และเงินบริจาคของผู้เข้ารับการฝึกอบรม โดยมีวัตถุประสงค์การฝึกอบรมดังนี้ ประการแรก เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในภารกิจของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ให้แก่ข้าราชการ เจ้าที่ของรัฐ และกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ทราบ ประการที่สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพ และบุคลิกลักษณะของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้สามารถปฏิบัติงาน ในบทบาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ และเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 วงเล็บ 6 ได้อย่างมั่นใจและถูกต้องยิ่งขึ้น ประการสุดท้าย เพื่อให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สนับสนุนภารกิจ ของเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจและทหารในการรักษาความสงบเรียบร้อย การแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดระเบียบสังคมในพื้นที่ของหมู่บ้านตำบล ซึ่งเป็น พื้นที่ฐานรากของประเทศ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธาน และคณะ ได้กระทำพิธี มอบเกียรติบัตรแก่สมาชิก กองอาสารักษาดินแดนประเภทสำรอง และเป็นประธาน พิธีประกาศเจตนารมณ์ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ พร้อมกล่าวให้โอวาท และมอบนโยบายแก่กำลังพลเป็นลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณครับ